เหมยขาบแรกของปีมาแล้ว ยอดดอยอินทนนท์ สี่ องศา เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช้านี้สภาพอากาศบนยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ยอดดอยอินทนนท์ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ องศา ส่วนกิ่วแม่ปาน อุณหภูมิต่ำสุด ห้า องศา และที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ กมที่ สามสิบเอ็ด บ้านขุนกลาง อุณหภูมิต่ำสุด สิบ องศา ซึ่งยอดดอยอินทนนท์ ท้องฟ้าเปิด กระแสลมนิ่ง ประกอบกับอากาศหนาวจัด ส่งผลให้เช้าวันนี้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง หรือเหมยขาบแรกของหนาวรอบปีประเทศไทย และวันนี้ยังถือเป็นอุณหภูมิต่ำสุดของหนาวรอบปีนี้ในขณะนี้ด้วย ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศการเข้าฤดูหนาวของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะหนาวเย็นกว่าปีที่ผ่านมา อุณหภูมิต่ำที่สุด แปดถึงเก้า องศา ส่วนมากจะอยู่ตอนบนของทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยบริเวณประเทศไทยตอนบน